Redmi เค สี่สิบ Gaming Edition เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเตรียมจะเปิดตัว ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้กับชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ เผย OxygenOS บน OnePlus Nord สอง ห้าจี พัฒนาบนพื้นฐานของ ColorOS อีกทีหนึ่ง Intel เตรียมผลิตชิปเซ็ต Qualcomm ใช้เทคโนโลยีตัวใหม่ที่เรียกว่า Intel ยี่สิบ เอ ไว้ขนาดเป็น Angstrom แทนที่นาโนเมตร สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนมาชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำในทุกๆวันนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับ กับการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi เค สี่สิบ Gaming Edition โทรศัพท์มือถือ Gaming ราคาประหยัด ที่จะมาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชิปเซ็ตที่เป็น Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ให้แรมมา สิบสอง กิก มีหน้าจอเป็น AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ เทคโนโลยีการชาร์จก็ถือว่าเร็วถึง หกสิบเจ็ด วัตต์เลยทีเดียว ล่าสุดทาง Redmi ประเทศจีนได้มีการปล่อยทีเซอร์เตรียมเปิดตัว Redmi เค สี่สิบ Gaming Edition เวอร์ชันใหม่ ที่จะออกมาเปิดตัวในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ กับตัวเครื่องที่เป็นประกายแบบ Skitter พร้อมกับมีเบาะแสของชาว leaker ในประเทศจีนด้วยว่า Redmi เค สี่สิบ Gaming Edition เวอร์ชันใหม่นี้ ที่ว่ากันนะครับ จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ซะด้วย ทั้งนี้เนี่ยข้อมูลที่มีการยืนยันว่า Redmi เค สี่สิบ Gaming Edition เวอร์ชันใหม่ตัวนี้จะมาพร้อมกับ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ จะเป็นเรื่องจริง จึงมีความเป็นไปได้ว่าข้อมูลตัวนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมก็ได้ ยังไงซะ ยี่สิบเก้า นี้เนี่ยเปิดตัวเมื่อไหร่จะรีบมาอัปเดตนะครับ กด Subscribe ติดตามได้เลย มาต่อที่อีกข่าวหนึ่งนะครับ คนที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนเนี่ยก็น่าจะรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่าง OnePlus และ Oppo ดีอยู่พอสมควร เพราะก่อนหน้านี้นะครับทั้งสองค่ายออกมาประกาศรวมทีมงานพัฒนาเข้าด้วยกันแล้ว พวกเขาก็จะได้มีการแบบว่าแชร์เทคโนโลยีของโทรศัพท์มือถือบางส่วนนะครับไปหากันด้วย ไหนจะ ซี อี โอ ของ OnePlus ที่ไปนั่งอยู่ตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงของ Oppo อีกทีหนึ่งด้วย ล่าสุดตอนนี้มีข้อมูลเปิดเผยว่า OxygenOS ที่มีใน OnePlus Nord สอง ห้าจี ที่ทางบริษัทเพิ่งจะเปิดตัวไปเนี่ย โดยเจ้าตัว Oxygen ที่พัฒนาบน Android สิบเอ็ด จาก Google ทางค่ายพัฒนาครอบทับ ColorOS ของ Oppo อีกทีหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ OnePlus ก็เคยออกมาประกาศการรวม Code Base ของ Oxygen และ ColorOS เข้าด้วยกันแล้วนะครับ เพื่อที่จะอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีความเสถียรมากยิ่งขึ้นด้วย ถึงแม้ว่า OnePlus รุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีข้อครหาว่าอัปเดตช้า แถมมีบั๊กมีปัญหามาบ้างแล้วก็ตาม อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่า OxygenOS จะมีการพัฒนาบนพื้นฐานของ ColorOS แต่หน้าต่างอินเทอร์เฟซของ OnePlus Nord สอง ห้าจี ก็ยังเหมือน OnePlus เป๊ะๆเหมือน Oxygen ก่อนหน้านี้เป๊ะๆเลยนะครับแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เว้นแต่ว่าการตั้งค่าของหัวแบตเตอรี่เนี่ยจะเหมือน ColorOS ของ Oppo เป๊ะไปนิดหนึ่ง โดยปัจจุบันโทรศัพท์มือถือ OnePlus ที่ขายในประเทศจีนต่างก็ใช้ระบบ ColorOS แทนที่ Hydrogen โอ เอส ด้วยกันทั้งหมดแล้วทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าอนาคต OxygenOS เวอร์ชันที่ขายทั่วโลกนั้นจะถูกกลืนรวมไปเป็น ColorOS เลยหรือเปล่า แต่ส่วนตัวก็ถือว่าไม่ได้เป็นประเด็นอะไร ถ้าเป็น ColorOS ไปเลยก็อัปเดตง่ายดี แต่ดูมันก็จะเหมือน plain ๆไปหมดเนาะ OnePlus Oppo ก็จะดูเหมือนกันเกินไปประมาณนั้นแหละ ก็เป็นอีก choice หนึ่งแล้วกันนะครับ ไว้เลือกซื้อแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าอนาคตจะรวมกันไหมนะครับ มาต่อที่อีกข่าวหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย ซี อี โอ ของ Qualcomm เพิ่งจะประกาศว่าพวกเขาเนี่ยเตรียมจะทำหน่วยประมวลผลพื้นฐานบนสถาปัตยกรรม อาร์ม เอามาแข่งขันกับ ซี พี ยู ของ Intel ไป แต่เมื่อปัจจุบันเนี่ยทั้งสองค่ายนะครับจะรวมมือเป็นพันธมิตรกันในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ เพราะล่าสุดนะครับ Intel ได้มีการเปิดเผยการพัฒนาของทั้งค่ายตัวเองว่าในอนาคตปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะมีการเปลี่ยนชื่อกระบวนการ Nord นะครับให้มาพร้อมกับการระบุเตรียมผลิตชิปเซ็ตของ Qualcomm ด้วย โดยเทคโนโลยีที่ Intel จะผลิตนะครับจะมีการเปิดตัวเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบสี่ ในชื่อว่า Intel ยี่สิบ เอ ซึ่งจะผลิตบนสถาปัตยกรรมทรานซิสเตอร์มีตัวรับส่งสัญญาณแบบใหม่ โดยใช้เทคโนโลยี Ribbon เอฟ อี ที เข้ามาช่วย ก็จะทำให้การทำงานดียิ่งขึ้น พยายามพัฒนาตัวเองนะครับ มาใช้ใน Windows พี ซี เนี่ย โดยเทคโนโลยีชิปเซ็ต อาร์ม แต่สุดท้ายก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ก็ดูเหมือนว่าทางฝั่ง Apple ที่ใช้หน่วยประมวลผล เอ็ม หนึ่ง ที่ใช้บน MacBook และ iMac เนี่ย จะดีแล้วก็แรงกว่าเสียด้วยซ้ำ จนตอนนี้เนี่ย Qualcomm ก็ประกาศนะครับ สนใจเตรียมผลิตชิปเซ็ตที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง ใน Apple แล้ว ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ถ้าจะมีคนที่ผลิตชิปเซตของฝั่ง Windows เนี่ยทำออกมาได้ดีเสมอ เอ็ม หนึ่ง เราก็จะได้ใช้ชิปเซตที่มีคุณภาพที่ดีแล้วก็แรงขึ้นเสมอ Apple ที่ใช้ใน iOS นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารที่ดีรีวิวดีและเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย